โอเค น่าจะเป็นเวลาพอเหมาะกับการไปลงรถไฟกาลเวลากันนะฮะ ซึ่งฝนมันก็ตกฮะ เพราะงั้นเรานั้นจะไปแบบไหนดีฮะ คือโซโล่มันก็ได้เลยนะ แต่มันจะช้าหรือเปล่าแค่นั้นแหละ งั้นเราไปทีมเลย ส่วนเซตที่เราเอาไปคือเซต M60 นะฮะ เอาแบบเล่นยิงคนนิ่งๆไปเลยอะ ถึงมันจะนิ่งอยู่แล้วเถอะนะ เซตก็ประมาณนี้ฮะ มีไคลอส มีลอร่าเปล่าวะ แล้วก็ดิกฮาโลมาฮาโลมา ซึ่งเรานั้นได้เกิดมาตรงใกล้ๆรางรถไฟ มันมีสิ่งที่ดิฟมากเลยฮะ ดู อีก <laughs> ดิฟจังเลย รถไฟทะลุ คนอื่นมันกระเด็นแต่เราทะลุ อะไรเนี่ย ทำไมมันทะลุอ่ะ โอ้ แปลกๆ ครบรอบ8 ปี ได้เริ่มขึ้นแล้ว เอาละ คนทาลง ลาหู ขอบคุณ <laughs> เรียบร้อย หมดเติด <laughs> มีจุดไหน
ของอยู่นี่
ที่นี่มีสลิง
เราไปเถอะ
ของอยู่นี่
ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาไปแล้ว ถึงเวลาหลับ ไม่ตื่นแล้ว
ฉันอยู่ที่สถานีอินฟินิตี้
<laughs> 0 วิจบ <laughs> เรียบร้อยอะ เอาเฮ้ย ตูมาคนเดียว ตูมาคนเดียว แล้วกูจะรอดไหม <laughs> ไม่น่ารอด <laughs> ส่งกลับเลยนะ ส่งกูกลับเลยนะ เอ้ย แพ้ก็ได้บ้าเปิด อุ๊ย ก็ดีดิ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ฮะ ว่าไงนะ โอ้ย เต็มที่เลยนี่หว่า แต่เราจุดนี้เลย อุ้ย เห็นกระสุนแล้ว 500 นัดมาจากไหน <laughs> เราล่าเราคันเลยวะ ยิงอยู่ข้างล่าง คือเพื่อนไม่มาตามอะ เราไปคนเดียวแล้วเราลอยคนเดียวด้วย ปืนมันแบบซน แบบมันแย่มากเลย ใช่ครับผมก็แย่เหมือนกันนะ
Double kill.
ผมก็แย่เหมือนกันครับ ดู ผมก็บัดซุปเหมือนกันนะครับ <laughs> ว้ากระตุกจัง แต่เราดูยากอะ เราโหฮีหลับได้นะ ใครมาแล้ว โอ้ มึงหยุดมึงหยุด มึงหยุดมึงหยุด แล้วเพื่อนน่ะ เพื่อนทำอะไรอะ <laughs> โห นี่ยังอยู่ดีเหรอ
ของอยู่นี่ ชุบได้ครับ
ไปซุปหน่อยก็ดีนะ อยู่สักไกลเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
กูเล่นคนเดียวอ่ะ ใคร อ๋อ
ของอยู่นี่
ทารันติโน่ กูยิงทิ้งอ่ะ <laughs> ยิงทิ้งแล้วกูวิ่งหนีอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
เร็วหน่อย ฟ้าผ่าด้วยเอ๊ะ ยิงใครครับยิงใครครับยิงผมเหรอ
ของอยู่นี่
เฮ้ย มึงสนใจกูหน่อยเหี้ย
พบศัตรูแล้ว
กูจะแตก โห เลือดเหลือห้า เฮ้ยมึงไม่มาเลย กูขอมาหน่อยเฮ้ย โอ้
ขอของหน่อย
ขอของหน่อย พบศัตรูแล้ว
แบบ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย เร็วเร็ว
พบศัตรูแล้ว
เร็วเร็ว มึงมาเนี่ย เออมึงกันไปเหอะกูคลายแล้วได้
พบศัตรูแล้ว
เร็ว เร็ว กูออกมาได้
คนเยอะจัด
มึงช่วยกูเด้ <laughs> มันเฝ้าประตูกู <laughs> ถึงกูจะทำลายได้แต่กูออกไปก็ไม่มีวออ่ะ ยิงซัวหน่อยยิงซัวหน่อย กูจะได้วิ่งใส่อ่ะไอวอลยังไม่มา
Team Wipeout.
เจริญ มันตัวฟรีนี่ มันตัวเกินใหม่ไม่ได้เหรอแล้วจะขึ้นไปเอาทำไม ตูกูตูนี่อะไรเนี่ย อ๋อลืมไปมี SG ฟรี โอ้โหไม่ทัน
ของอยู่นี่
ขอของหน่อย
โอ้โดนตัวบนเล่นนะ ไม่ต้องสู้หรอกมึงไปให้ไวเลย ปกติก็สู้ไม่ได้อยู่แล้ว โดนยิงวีอ่ะ เอาเลิก ถอนที่มัน ไม่หัน ผ่านด้วยนะ อุ้ยปิงนะ แต่มันมาเต็มที่แล้ว โอดิโอดูดด้วย แปลว่าตายแล้วใช่ไหม เรียบร้อยอะ ก็จบในอันดับเท่าไหร่ ซึ่งเราเจอก็เป็นทีมที่ไม่เป็นใจเลยอะ แบบ <laughs> เล่นยังไงเล่นอย่างนั้นเลยอะ ร้องขอชีวิตขนาดนั้นไม่ช่วยเลยอะ โอ้อันดับ4ก็พอได้แล้วกูแบกไง กูแห้งแล้ว